ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้พี่จะมาสอนวิธีการเย็บ เพราะว่ามีคนขอมาว่า ให้สอนวิธีการเย็บบอกวิธีการเย็บ คือตอนนี้พี่ก็จะมีวัตถุดิบก็คือจะมีผ้าสาลูหรือผ้ากองฝุ่น หนึ่งคู่ ก็คืออย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีผ้าคอตตอนลาย แล้ววันนี้พี่จะมาทำที่แบบที่ว่าใช้ได้ทั้งสองด้าน ก็คือปกติแล้วพี่จะทำใช้ได้แค่ด้านเดียวก็คือคอตตอนลาย กับคอตตอนขาว แต่วันนี้พี่จะมาทำ ที่มันใช้ได้สองทางเลย เห็นนะคะ แล้วก็จะวางผ้าสาลู ก่อนหนึ่งชิ้น แล้วก็คอตตอนลายหนึ่งคู่เลย แล้วก็ประกบกันลงไป แล้วก็เอาสาลู ประกบชิ้นบนอีกทีหนึ่ง แล้วก็เย็บ ไปตีนผีกว่าๆช่างเย็บผ้าเป็นก็คงโอเคอะค่ะ กะได้เดาได้ เย็บกันลุยอีกรอบหนึ่งเพราะเราไม่ได้มีจับโค้ง ส่วนอีกชิ้นหนึ่งอันนี้ไม่ต้องมีละไม่ต้องมีผ้ารองละ แล้วก็เย็บไปปกติอีกคู่หนึ่ง นี่นะคะ แล้วเราก็มาประกบ ไม่ยากแต่ก็ก็ใช้เวลาหน่อยนะคะ ประกบ ก็เย็บไป ตีนผีกว่าๆตามโค้งตามรอยโค้งของผ้าค่ะ อ่ะลืมบอกว่าให้พับเก็บมุมไปเลยเวลาที่เรากลับออกมาเพื่อที่เราจะใส่ยางยืด มันจะได้ง่าย เนี่ยค่ะ เราเก็บมุมตรงนี้เลยสามชิ้นเลยหนึ่งสองสามคอตตอนทั้งสามชิ้นเราพับเก็บอย่างนี้เลยหนึ่งเซน พับขึ้นไปแทบทางเดียวกันเลย สองฝั่งเลยหนึ่งเซนทั้งสองฝั่งเลยค่ะ แค่นี้ แล้วก็เจียนเพื่อที่เรากลับออกมาแล้วเวลาที่เราทับคิ้วเขาจะได้ไม่ล้าง เจียนให้เขาได้รูป เสร็จแล้วเวลากลับก็กลับง่ายๆแล้วก็ดึงดึงช่วงกลางเข้าอย่างนี้เอานิ้วโป้ดันไป กลับง่ายๆ นะคะ ก็ตรงนี้ก็สำเร็จละ เราไม่ต้องมานั่งพับเก็บมุมละเพราะว่าเราพับเขาเรียบร้อยแล้ว เวลาที่เราใส่ยาง เราทับคิ้วก็จะง่าย อย่างนี้นะคะ แล้วยาง ยางเราก็จะตัดอยู่ที่สิบหกเซนถึงสิบเจ็ดเซน สอดเข้าไปเลยข้างละเซน หรือมากกว่านิดหน่อยก็ได้คนหน้าเล็กหน้าใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราสอดยางนี่แหละค่ะ สอดเข้าไปฝั่งละเซนถ้าสิบหกเซนก็คือสอดเข้าไปฝั่งละเซนนะคะ เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะก็จะใส่ได้สองทางเลยนะคะ อยากได้สีพื้นเรียบๆก็ใส่ฝั่งนี้อยากได้ลายสวยๆก็ฝั่งนี้โอเคนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะมาสอน วิธีที่ว่าเราทำแบบที่ใส่ผ้ากอง อีกแบบหนึ่งนะคะ แค่นี้ คลิปนี้จบแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ